ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเคชาติชา435เช่นเคย
ทุกคน
แล้วน่าจะเห็นคลิปแรกไปแล้ว ไอทอมแอนเจลี่เชลเชดหรือเชลนั่นแหละแบบ ปวดหัวมากเลยนะ
อ่ะ
แบบต้องใช้ CG อ่ะแบบ
CG ประมาณ2 ชั่วโมงอะครับ
สองชั่วโมงครึ่งจะเสร็จอ่ะ
2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ
เออคิดเอา
ใครว่าการทำ CG มันง่าย
เออ
คนคิดผิดนะครับ
โคตรง่ายง่าย
ง่ายโคตรเลยครับ
ง่ายง่าย
ผ่านไป2 ชั่วโมงกว่าจะได้1คลิปนะครับ
เอออะไรวะ อะไรวะ มานี่มานี่อะไรวะ แกจะโคตรสวยแกจะโคตรงาม โอเคนะ ก็ผมเปลี่ยนหน้าปกใหม่อีกแล้วนะตอนแรกอันแรกผมทำแต่อันหลังๆผมไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเอง
ตอนนี้ผมก็วิดพื้นอย่างสะดวกสบายนะครับ
ตอนนี้ผมก่อน
พี่เทนหันไปดูก็ได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
จึ๊บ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 
คุณอย่ามาเล่นบนหัวผมครับ
นี่อีกนิดหน่อยก็แล้วเออแล้วโฟกัสน้องได้25 บาทแล้วนะ ไปเราไปขี่รถเล่นกันปะ
ทำไมเองไม่เดาเองวิ่งตรงนี้อ่ะ
เออใช่เราไปวิ่งตรงนั้นอะ
ตรงนี้พื้นนั่งนอนไอ้สัตว์ มึงวิ่งแล้วเกือบได้ดาว
เป็นโคตรสวยแล้วก็โคตรงาม น้องจะเอารถคันที่เร็วที่สุดในเกมนี้ ไป แดกก็แดกวะฮะ เอ้ามันอยู่อีกฝั่งนึงเหรอโอเคลง
อาหารละ
โฟกัสลงอาหารนี่อยู่อีกฝั่งนึงน้องขี่รถไปได้
อาหาร อาหารร้านนี้โรงเรียนนี้ ที่สร้างใหญ่ไปไหมเทน
เออช่างใหญ่เกิน โรงอาหารน่ะอันโดยเฉพาะโรงอาหารน่ะข้าวก็ดีเกิน ไม่ปล่อยให้เด็กคนไม่ปล่อยให้เด็กคนรวยจ่ายเงินเลย พี่
พี่รวย
ของฟรีหมดเลยอ่ะพี่เป็นคนดีเกินไปอ่ะพี่ต้องจ่ายให้เขาจ่ายเงินบ้างดิ
พี่ซื้อไว้หมดเลยไงที่โรงเรียนสร้างโรงเรียนนี้ คนตีนะครับ ร้องไห้ไม่มีเงินซื้อของกิน
แค่เอาผักมาปาเล่นก็ได้แล้ว ปาออกมาเลยพี่แค่เอาผักมาปาเล่นเฉยๆอะ
ลองเถอะ
เอ้าไม่ไปไหนอ่ะ ไปเปล่าไปเล่นเปล่า มันจะเข้ ห้องน้ำแล้วนะ ฉันจะเข้าห้องน้ำหญิง เพราะฉันเป็นผู้ชาย ต้องเข้าห้องน้ำหญิง
อ๋อกูป่าจะติดเหมือนที่สุด
รัดปะ
โอ้ อุ้ย
นายนาย
เดี๋ยว
นายไปเร็วนาย เราไปเที่ยวเล่นกันปะนาย
เดี๋ยวทำไมผักติดตูดกูวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะนาย
ไม่ได้ใครวะ
น้องขี่สเก็ตบอร์ดอ่ะ นาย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 มานี่นายนาย นาย
งั้นไหนเล่นโทรศัพท์รอ
ไอ้เหี้ย นายมานี่หน่อยสิ อยู่นะ ผมกำลังจะไปด้านหน้า คุณอยู่ไหน
นอนกินอยู่ครับ
สเก็ตบอร์ดกระโดดได้ลืมไป วิ่
เองเห็นปะเนี่ยอยู่ในโรงเรียนร้านอาหาร
เห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่ มานี่มาหน้าโรงเรียนครับพี่ หน้าโรงเรียน ขี่รถเงี้ยนๆกัน หรือว่าจะให้ผมขี่ก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ผมจะขี่รถเล่นก่อนนะ
ไปที่ป่าช้ารอเลย
ไหนป่าช้ารอ ป่าช้ารอ
ไม่ใช่สนามรอ
สนามกันรอ ผมอยู่ด้านหน้านะพี่ โอแบตจะหมดมากรอบ
ตอนนี้เราล็อกบอลมาเรียบไม่ แตะเข้า เป็นที่เรียบร้อยครับ
แตกเรียบร้อย
แล้วกู เอา
นายผมมาแล้วบักกรอบ
มา
เอารถคันนี้ไปขี่ไหม
ขึ้นไม่ได้
มึงลองนั่งดูไอ้สัส
กูยังไม่ได้ไอ้ควาย
คุณก็กดตรงนี้ไง
กูกดไปหลายรอบแล้วไอ้ห่า
ถ้ามันกดไม่ได้แสดงว่า
มันนั่งได้คนเดียวไอ้สัส
ใช่ ไอ้เหี้ยมึงไปเรียนคณิตเลย บักรอบ
ตัวมา
กูไม่ว่า มันว่าไม่ได้
เขาเรียนแล้ว
ใช่
ระวังตัวด้วยค่ะ
ผมขี่สเก็ตบอร์ดไป แม่น
เขาไม่ต้องเรียนนะครับ เดี๋ยวพี่จ่ายเงินให้ถ้าไม่เรียนหนังสือ ขอแค่เงินพอ
ดึง ดึง คุณครูสมัยนี้ไม่ต้องการอะไรนอกจากเงิน แล้วก็เงิน
เดี๋ยวจ่ายให้เองนะครับ
ก็
เงินผมล้นๆอ่ะ
ไม่ได้ปล้นใครมาแค่ขอ ปล้นพ่อเฉยๆ เขาเรียกว่าไม่ได้ปล้นหรือเปล่าวะ
อันเขาเรียกว่าปล้น
อีดเลยห้อง ที่นี่
มึงเตะบอลอะไรวะ บอลหายเฮ้ยบอลไม่หาย เอ้าบอล
บากบาก
ไม่ได้ไปแล้วไอ้เหี้ย
บากนายนายนายบากของผมบาก
เตะครับเอาหาย ออกไหมออกไหม ออกไหมครับคุณจะออกไหมครับ
โอ้ยโฟกัส แหลก
เด้งอยู่ไหน อยู่ในห้องคณิต
พี่เห็นน้องอยู่ในห้องคณิตเหรอ
ไม่ ไอ้เหี้ยบัก บอลทะลุกระจกไอ้ห่า กูต้องลง เตะบอลนะ เนี่ยไอ้เหี้ย บอลทะลุกระจก เตะแม่ง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยบอลทะลุกระจก กูจะเอาบอลไปทิ้งไว้ได้ เทไปอยู่ในตรง
ลงไปไม่ได้ดูบ้าไออาจารย์พี่อ่ะ
ไหน ฆ่าตัวตาย
โอ้ยนอ ปวดหัวอีกแล้ว โอเคงั้น เราเล่นไปแบบนี้ละกัน ช่างแม่งละกัน แล้วรถโปโรอยู่ไหนมันปิดไม่ได้ดูมึงดูกดคลิกไปสีแดงมึง
เอาละเข้าใหม่ดิ
โอเค ออกแล้วเข้าใหม่ ก็ได้
เฮ้ย
ไอ้นี่มันก็แรก
ใครให้นักเรียนอันนี้
โอเคมันอาจจะเป็นภาพกับหัวหน่อยนะครับ
เดี๋ยวครับ ตอนนี้นะครับ
น้องๆน้องๆน้องๆน้อง
พอครับ คุณครูครับเอ้ย ผมจะ
ๆมันจะเป๊ะๆหน่อย
ครูรองครับครูรอง
มันจะเป๊ะอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ผอ.รองครับ ทำไมคุณปล่อยเด็กพิการมาเรียนโรงเรียนผมครับ เข้าไปเรียนเคมีครับ
เอื้อแลกแลกแลก
ว่าไปเลยนะ
แลกแลกอย่าพึ่งดิแลกไอ้วิน เรียนเคมีหรอ ไป โฟกัสเจอพี่เป๊ปหัวลำโพง
พี่แก้วเหรอ
ใช่ หน้าโรงเรียน โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย โอเค วันนี้สอนอะไรครับครู
ถ้าคุณอะไรบ้างก็
เอาน้ำเกลือมาใส่แบบนี้ แล้วก็เอาไอ้ โจ
เอาน้ำแข็งมา เขาเอาน้ำผึ้งใส่
เอาถ่านกับไอ้ผลึกคริสตัลอันนี้มา
แล้วก็ โอเค เอาน้ำแข็ง
ที่ผลึกคริสตัลสีเขียวๆอ๋อน้ำแข็ง
ใส่ไป
โอเคหมดคาบแล้วไป ใช่เปล่าใช่เปล่า
พี่ได้น้ำสุดพิเศษมา น้ำนั่นก็คือ
น้ำเงี้ยว
ไม่ใช่มันก็คือน้ำมะนาว
แล้วก็
มะนาวน้ำผึ้งอ่ะ ที่
เมื่อกี้เราก็เพิ่งจะสร้างมะนาวน้ำผึ้งอันนั้นมานี่หว่า
น้ำผึ้ง ไปกินเลย โคตรอร่อย
แล้วน้องจะสร้างมาอีกทำไมวะ อร่อยป้าไปกัน
ไปเที่ยวไป
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันมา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 เที่ยวด้วยกันไหม คลิปนี้อาจจะนานอยู่นะพอสมควรเพราะผมมาเล่นเพื่อการแก้ปวดหัวแต่ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ผมปวดหัวหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
โอ้ยยิบไปเจ็บแล้วคง เป็ด
เงี้ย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 
ใครให้เป็ดหัว เดี๋ยวครับใครให้เป็ดหัวลำโพงมาอยู่ที่โรงเรียนผมครับ
ไปพอไงสัตว์ แล้วใครพอมึงไงเหี้ย
กูไม่เป็นผอ.กูเป็นคนซื้อที่นี่ กูเป็นคนสร้างแต่กูไม่ได้
ไม่ได้ให้มันมา
ก็จ้างผอ.มา
แอ
และผอ.น่าจะเอามันมาที่โรงเรียนกู
น มาไวแล้ว
มันไม่ต้องไปเปิดไอ้สัส
<laughs> ไปแล้ว เงี้ยเงี้ยไปอาคารสุดหรูของนายท่าน อาคารสุดหรูของนายท่าน มาถึงแล้วอาคารสุดหรู นี่ครับอาคาร ไปอาคารสุดหรู สุดโล โล ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่สมจริงเลย
ไปบ้านหลังแดงนู่น
ตรงเนี้ยเหรอ
หลังเลยสัตว์ นู่นตรงนู้น
สวยจริงๆลองไปดูกันไหม
ข้างหลัง
สวัสดีครับมีใครว่างไหมครับ
มา
เปิด
เซน
สามารถให้เข้าได้
ดูดิพี่ถืออะไรไว้
ปิดหน่อยปิด ประหยัดพลังงาน เบอร์5หน่อยเบอร์5ประหยัดพลังงานเบอร์5 บราบราบ
เคนมือพี่ถือไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เว้ย
ไม่รู้
เนี่ย
ไม่รู้ผ่านไปแล้ว
ตรงเนี้ย
ไม่รู้อ่ะกำลังอันนี้
พี่ถือขวานเว้ย
น้องอยากให้ชีวิตจริงแบบมันไอ้นี่ ชีวิต น้องคิดว่าอยากให้ชีวิตจริงอ่ะ แบบเรียนปุ๊บได้เงินวันละ10แบบ20 บาทอ่ะ
เคน
ก็ดีอะเนาะแบบไม่ต้องเอาเงินไปโรงเรียนอ่ะ
มือพี่ถือ
ก็ชอบ
อ๋อ มานี่
ข้อชอบดึงเสร็จแล้วโอเคทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
ดูมือพี่
เอ๊ะ ไปเละไปเละไม่ไหวแล้วไม่ไหวนะไม่ไหวนะเป็นคนบอกนะ ก็ไปดูใต้น้ำดิ ก็ดูใต้น้ำดิ
อะไร
ดูมาดูดิ
ใต้น้ำอ่ะ ตกบันได
ก็
แป๊บนึงดิพี่ขอโดดจัม
สเก็ตบอร์ดน้องขี่สเก็ตบอร์ดลอยน้ำ
ยังไงอะ ดู
ดูดิ เห็นยังเห็นยัง
สูงมากโดดครับบุ๋ม
ไงเห็นไหมเห็นไหม สเก็ตบอร์ดลอยน้ำ โอ้ยนิ้วตีนชา ลืมขยับตีนไปนาน
ไม่ใช่ขึ้น ไปจุดสูง
ไปแหละไปแหละ ไปแหละอ้าวอ้าว อ้าวอีกแล้วอีกแล้ว
สูง
ตะคริวกินตีน
ไม่ทันได้ทำท่าเลยไอ้สัตว์ ตะคริวกินเฉย ตรงนี้ยังไม่สูงพอ
แงน แงนกระโดดแปว
ตีลังกาเลย
กระโดด
โอ้โห
โอ้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้
ชั่วไอ้อะ ไม่มีใครกล้าโดดสูงสุดแล้วเหรอ
จังหวะนี้นิ้วกูล็อกแล้วจังหวะนี้ ปากกาลองบีบสุดแรงบีบนิ้วน้องสุดแรงดิ
กระโดดตีลังกาลงดิครับ
โอ้ไม่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายเพราะมันนานแล้วเดี๋ยวผมตัดต่อนานฮิฮิฮิ กัดกัด